สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรีวิวไปเรื่อยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวงานวัดกันนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านนี่เอง ห่างหายจากการทำคลิปไปซะนานเลย เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวกันค่ะ ไปเลย วัดที่เรากำลังจะไปกันนี้คือวัดควนเนียงค่ะ วันนี้เขามีจัดงานกัน และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะคะ ใครคนไหนที่อยู่ใกล้ๆสามารถไปเที่ยวงานกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อน ก่อนจะถึงวัดเราเห็นเจดีย์กันก่อนจะเข้าวัดกันซะอีกนะคะ มีแวะซื้อลอตเตอรี่ก่อนเข้าวัดด้วยค่ะ
หูยนี่ไม่ได้ตั้งใจจะใบ้เบอร์เลยนะเนี่ย
งานอลังการตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะในงานนี้ ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีให้ทำบุญกันนะคะ ใครสนใจสามารถแวะมาได้ค่ะ แอบเห็นป้าๆน้าๆเขาเต้นกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในเจดีย์กันนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ระวังรองเท้าหายกันด้วยนะคะเนี่ย เข้ามาแล้วว้าวมากเลยค่ะ ข้างในทำจากกระจกล้วนทั้งนั้นเลย จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย เริ่มจากทำบุญตามราศีเกิดค่ะ ใครเกิดราศีไหนทำราศีนั้นเลยค่ะ อีกฝั่งจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทำบุญตามราศีเกิดไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตามวันเกิดค่ะ ให้ชมความอลังการอีกครั้งค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกันต่อเลยนะคะ ดูจากตรงนี้จะเห็นวิวได้เยอะเลยค่ะ ข้างบนก็ว้าวไม่แพ้กันเลย ตอนแรกนึกว่างานมีอยู่แค่นี้ แต่พอมองไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห ของกินเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า ยั่วมากเลยสำหรับคนกำลังลดน้ำหนักตอนนี้ เดี๋ยวขอลาไปด้วยของกินนะคะ คลิปหน้าจะรีวิวอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ